ทางนั้นคนบางคนปฏิบัติแล้วกลัวผี ไม่ต้องกลัวอาตมาเจอแล้ว อาตมาไปหลวงพ่ออาตมา โบสถ์น้ำท่วมอ่ะให้อาตมาไปนอนอ่ะ หน้าต่างเปิดเองทั้งคืนเลยช่างหัวมันที่ และหน้าต่างเปิดโยมว่าผีไหม ไม่ใช่มันเป็นหน้าต่าง เปิดไปมันขยันนัก เปิดไปนอนอยู่กลางโบสถ์นั่นแหละ วันที่สองเปิดทั้งประตูเปิดหน้าต่างช่างมัน ไม่ไงก็ไม่ใช่ผีแน่นอน ไอ้ผีเป็นหน้าต่างเป็นประตูเป็นผีได้ที่ไหน ไม่ใช่แน่นอน วันที่สามมันเอากรดลง หลวงพ่ออาตมาก็เรียกไปฉันข้าวด้วยถามว่า ท่านมาจากไหนผมมาจากสุรินทร์ ทำไมท่านนอนในโบสถ์ผมได้ทั้ง3 วัน 3 คืนมันเป็นอะไรหลวงพ่อ ปกติพระกรรมฐานเก่งขนาดไหนมันแค่ครึ่งคืนมันวิ่งหนีแล้ว แล้วมันวิ่งหนีเพราะอะไร ผีหลอก ถ้ามาบอกหลวงพ่อผีตรงนี้นะผมจำความได้นะ ผมรู้นะผีพม่า ผีมอญ ผีไทยใหญ่ ผีกะเหรี่ยง และผมเป็นเขมรน่ะ และเขมรจะไปรู้ภาษากะเหรี่ยงด้วยเหรอโยมฮะ หลวงพ่ออาตมาบอก โอ้ยพระหนุ่มนี่มันชัก พูดถูกใจกู หลวงพ่ออาตมาว่าถูกใจนะ แล้วโยมจะกลัวผีโยมต้องไปถามเขาผีนะ เขาเป็นผีไหมอ่ะ แล้วอาตมานะผีกะเหรี่ยงจะมาหลอกอาตมาเป็นเขมรชัดๆแล้วจะไปรู้ภาษากะเหรี่ยงที่ไหน มึงหลอกให้ตายไปนะ มีทางเนาะ ไม่กลัวหรอก นี่สบายเลยเพราะจิตตรงนี้มันช่วยได้เยอะ ตัวจิตตรงเดียวนี่โยม ไม่ใช่ธรรมดานะ อะไรก็กลัวผีไปหมด ไม่ได้โยมกลัวอะไรต้องถามเขาก่อนว่าเป็นผีไหม อาตมาเคยแล้วอยู่ที่สนมอ่ะรวงเท่าบาทลอยมาเลย เขาบอกว่าเป็นผีอาตมาก็ไปเดินไปหาบอกเอ้ยมันเป็นผีบอ ไอ้ผีบอกมาอย่างจาน ป่าโถไอ้ผีพวกนี้พูดได้ อาตมาบอกก็จะไปจับผีนั่นแหละบอกขน้อยบอกเป็นผีดอก เดินกลับมาทางนั้นหรอวะ มันก็ลอยไป และลอยไปโยมว่าเป็นผีไหม ก็เขาบอกเขาไม่ใช่ผีเนี่ยนะ อาตมาก็กลับมาพุทธพ่อออกบอกอาจารย์มันผีพูดได้นะ เอาแล้วผีพูดได้ไปกลัวมันทำไมก็ถามมันก็หมดเรื่องไป นี่ไปปรับปั้มเขา ว่าเขาเป็นผีเขายังปฏิเสธเขาเลย หลวงปู่ดูล ท่านบอกท่านเยือนมันเป็นบ้าตรงไหนมันแรงๆมันเอาหมดเลยตรงไหนพี่ดูมันไปหมดเลยทำไมถึงคุณทำไมคุณต้องไปอย่างนั้นผมอยากจะรู้ว่าผีตัวจริงมันเป็นยังไง อยากจะรู้ว่าจริงๆเราพวกเราอะไรเพราะเราขาดสติ เราขาดสติตัวเราเนี่ยเอง ก็เลยไม่ต้องนี่เลย ฉะนั้นอาตมานี่เป็นพระชน ชนเลยไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่กลัว ปีที่แล้วเขมรเคลื่องระเบิดใส่ เขมร30 คนไปไล่มันตะคุบมันมันเคลื่องระเบิดให้อาตมาหยุดอาตมาก็จับมับเลย เพราะไม่รู้ว่าลูกระเบิดมันจะตกใส่หัวจับก่อน มันก็แตกไม่ทันเพราะจับก่อนใช่ไหม ทหารวิ่งไปจับกับมืออาตมามี2 ลูกอยู่ที่ขาลูกหนึ่ง ไอ้ที่จับได้ของจีนแดงโยม ไอ้ที่ในขานี่ของรัสเซีย โยมคิดดูสองมหาอำนาจยังเอาอาตมาไม่อยู่เลย จีนแดงจับมับ รัสเซียก็ถือไป เขาว่าอาตมาเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ ว่าเคลื่องระเบิดแล้วไม่แตก เหยียบแล้วไม่แตกเขาว่าศักดิ์สิทธิ์ที่แท้ไม่ใช่โยม ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่เอาง่ายๆกันแล้วกันยกตัวอย่างเป็นทานใหญ่ ความศักดิ์สิทธิ์อยู่คุณสริทัศน์ ถ้าเกิดอาตมาแตกวันนั้นนะแล้วใครจะมานั่งพูดตรงนี้ นี่พวกญาติโยมเนี่ยทำให้อาตมารอดปลอดภัยอ่ะ ถ้างั้นยังไงโยมมันจะลืมอาตมาอาตมาก็จะรอดปล่อยเรื่อยๆเพราะโดนยิงก็ยิงจนไม่เข้าก็นึกว่าเราเหนียวที่แท้ไม่ใช่ เพราะมันไปยิงคนเดียว ไม่บอกเรา ถ้าบอกเราเราก็จะได้หลบทันใช่ไหม อันนี้เสือกไปยิงคนเดียวก็นึกว่าเราศักดิ์สิทธิ์ นี่จิตตรงนี้ฉลาดโยมไม่โง่ พยายามทำให้จิตของเราให้ถึงตรงนี้ เพราะอาตมาไปพม่าอาตมาไป ส่วนมากอาตมาเป็นพระชอบธุดงค์องค์เดียว สององค์ไม่เอาฮะ พอไปทองพระภูมินี่ไปสององค์ เสือร้องโก้โก้ท่านน่ะ มันยิ่งกลัวมันยิ่ง เขียดตะปาดลงใส่กรดมันปุ๊บมันนึกว่าเขียดเสือตบมันวิ่งเลยวิ่งมาหากรดตะมาตะมาวิ่งไปด้วยกัน โอ้ย ในชีวิตไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย วิ่งจนสุดเลย นั่งคอต่อ โอ้โห ไม่น่าเลย แล้วค่อยตี 5ค่อยไปแอบดูเขียดตะปาดอยู่บนกรด นี่ขนาดเขียดตะปาดยังวิ่งขนาดนี้เลยนะ แล้วตั้งแต่นั้นอาตมาก็เลยให้แกกลับมาตอนนี้แกเป็นบ้าอยู่ทุกวันเนี้ย เชื่อโนดเขียดตะปาด ตอนนี้อาตมาก็ไปองค์เดียวเลยยังไงก็วิ่งไม่ได้แล้ว ถ้าวิ่งยังไงก็วิ่งไม่ได้แล้วเพราะไปองค์เดียว ไปองค์เดียววิ่งเลยวิ่งไปหาใครอ่ะ นั่นอ่ะไปเลยเดินตามเกวียนช้างไปเลย โยมไม่มีพระองค์ไหนโดธุดงค์ตามเกวียนช้างอาตมานี่ไป5 วัน นายจากสังขบุรีไปนู่นพออาตมาเห็นข้าวมีข้าวสารในเกวียนช้าง ฉันเลือกมองเห็นมีข้าวสาร ยังไงไอ้คนไปกับช้างมันต้องหุงข้าวแน่นอน ตามมันก็ยังไงก็ปลอดภัยแล้ววะ มันนอนแล้วก็นอนตอนหุงข้าวแล้วก็ไปขอเขา ขอเขาได้กินไปเรื่อยๆเดินไป5 วันไปเจอไอ้พวกแยกดินแดนมาอีก มันแบกปักซุก้าปืนอาก้าเข้าถ่ายเนี่ย แยกเลยแยกจากช้างก็ไปตามมัน มันจะเอาปืนยิงอาตมาบอกจริงทำไมอาตมาจะเป็น เดินไปเส้นทางนี้มันบอกเส้นทางอื่นไม่ได้ไปนี่แหละ ไปเดียวกันนี่แหละ แล้วตอนนอนอ่ะมันนอนเราก็นอนเพราะที่นอนเดียวกัน มันจะ ถ้าพูดจริงๆอาตมาว่าอาตมาก็ศักดิ์สิทธิ์นะ เพราะมันจะยิงไหลเกี้ยวมันก็ไม่กล้ายิงเพราะตอนนอนอาตมาก็นอนตอนลุกอาตมาก็ลุกตอนมันหุงข้าวอาตมาเห็นสุกอาตมาก็ไปขอมัน ก็ขอมันก็ฉันได้ก็ให้ตะพีเดียวก็ช่างมันไป เนี่ยไปเรื่อยๆไปงั้นไปองค์เดียวสนุกฮะ ไปถึงด้านเจดีย์3 องค์ ตอนนี้เดินเจดีย์มันก็ทิ้งแล้วด้านเจดีย์3 องค์ก็กลางกรดนอน จิตตรงนี้น่ะ คุณสริทัศน์ไม่เชื่อลองดู มันเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นอุณหภูมินะ องศา จิตที่มีความว่างมันมีองศานะ เรานั่งดูไปคนมาดูเราที่ประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันมีองศาแต่ละคนคนมา ถึงไอ้ชุดหลังนี่มาประมาณ60 องศา60 องศาเท่านั้นอาตมาไม่อยู่แล้ว กลางกรดอยู่นี่อาตมาไปนอนที่อื่น ตี 4มันใส่กรดอาตมาเลยยิงใส่กรดเลย โอ้ยไปตั้ง10 กว่านัด ตื่นเช้าอาตมาเดินบิณฑบาตเฉย ไป ยิงแล้วไม่ตายตายอะไรก็ไปนอนที่อื่นเนาะ มาไปนอนที่อื่นเฉยเลย มันเสือกเลย นึกว่ากูโง่เหรอ กูจะอยู่ตัวปืนทำไมวะใช่ไหมเพราะจิตมัน เป็นองศาขึ้นมาแล้วนะ อุณหภูมิมันขึ้นมาแล้วขนาดนี้อยู่ไม่ได้แล้วไปดีกว่า ตอนนี้ดังมากบิณฑบาตได้ ไข่หนึ่งฟอง ฉันเสร็จทุกคนก็มาดูกันลุมดูกันว่าทำไมถึงยิงแล้ว กรดมุนนะ กรดทะลุแต่คนไม่ตาย เขาก็เลยนึกว่าเราเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คราวหลังเขาก็อยากจะลองอาตมารู้คนจะอยากจะลองเพราะอาตมาก็มี ของพิเศษอาตมาเหมือนกัน ต้องมีความจำเป็นต้องมีของพิเศษ รู้เหมือนกันมันคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้รู้ คราวหลังมาดูมาดูไปประมาณ5 ทุ่ม มันจะมาลองมาประมาณ5 คน มันกลับไปมันกลับไปถึงปุ๊บอาตมาเอากรดนี้เลย แม่ทั้งกรดไปทั้งตัวเลย เรียบร้อยตี 1มันมาหาไม่เจอกรดไม่เจอ หาสายไฟหาอาตมาเต็มบท ตะโกนโบยยังไม่เจอ ตัวดำนี่ช่วยได้เยอะ ใช่ธรรมดานอนตรงไหนก็หายากโยมเดินข้ามมันก็ไม่รู้สึก นะ ตอนนี้มันหาไม่เจอตี 5อาตมาก็มากางกรดที่เก่า หลวงปู่ดูลหัวเราะโอ้ไอ้ศรีถนนชัยเพิ่งจะเกิดมาเหรอ มากลางกรดที่เก่าโยมโอ้โหมันศักดิ์สิทธิ์นะ ยิงไม่ตายเสือกหายตัวได้อีก โอ้โหมันหาได้ที่ไหนวะ วันนี้บิณฑบาตได้2 ฟอง ฉันตอนนั้นอาตมาก็เลย จิตมันบอกเลยนะ ไม่ควรจะอยู่ต่อแล้ว เดี๋ยวคาถามันไม่ศักดิ์สิทธิ์เดินไปเลยดีกว่า เดินนู่นไปนู่นไปพม่าไปเลย พอเดินช้าง ช้างมันขวางอยู่ เดินชนช้างดีกว่า เพราะจะหลีกช้างจิตมันจะออกนอก เดินชนช้างจิตไม่ออกนอก เพราะเดินชนช้างปั๊บเห็นช้างเป็นเพื่อน ช้างก็หนีไปเลย เดินพ้นจากช้างไปประมาณสัก15 กิโลได้อยู่ เสียงนกเวทแปรก ตาย มันเอาอากามาเอาตรง มือตมาทั้งสองข้างเงี้ยโยมตมาดิ้นไม่ออกเลย เพราะเป็นอากา เขาก็จับตมาไปในค่ายเขา เสร็จแล้วไปผูกไว้ ไก่อยู่ข้างบนโยม คุกขี้ไก่ ไก่มันขี้ใส่พระเนาะ เหม็นก็เหม็นจะทำไงได้วะ เมื่อผูกให้เนี่ยรังไก่เบ้อเร่อเลยไก่ ประมาณสัก30 ตัวมันก็ขี้ดิ ถึงเห็นแล้วว่าคุกขี้ไก่มันเป็นยังไง เขาขังคุกขี้ไก่3 วัน 4 วันนะ ตอนนี้เขาปล่อยไปตมาลงป่าภูเขาธนาวสีเนี่ย33 วันไม่ได้กินข้าว เห็นเสือร้องตรงไหนตมาก็เพื่อนตมาหมด ก็นิมิตขึ้นมาว่าให้เดินจากภูเขาลูกนี้มาถึงเส้นทางคนเดินแล้วจะถึงจะเดินได้ก็เลยได้ตลอดปลอดภัยขึ้นมา เดินมาเรื่อยๆตอนนี้ขึ้นรถกับอธิบดีกรมที่ดินก็ไปทอดพระป่าหลวงพ่ออุตตมะ เขาบอกพระองค์นี้ นั่งบนรถแสงสว่างเลย สว่างโล่เลยอาตมาบอกบ้าแล้ว อธิบดีก็เป็นบ้าเนี่ย ไฟรถมันสว่างไม่ใช่อาตมาสว่าง คุณคิดยังไงว่าอาตมาสว่างสวัยเนี่ยอาตมายังมองไม่เห็นเลยอ่ะ เขาบอกไม่ใช่หลวงพ่อสว่างโล่งเลย เมื่อรถกลางคืนนะเนาะโยมเนาะ มันไม่มีไฟสว่างจะวิ่งไปได้ยังไงวะ ดูทำความศักดิ์สิทธิ์ให้อาตมาจนได้ แต่อาตมาก็ไม่ยอมรับ ยังไงก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ก็เลยไปหาหลวงปู่ดูลบอกไปที่ไหนผอมเหลือแต่กระดูก ธุดงค์หลวงปู่ธุดงค์ไปองค์ใดองค์เดียวครับ องค์เดียวเขาไปได้ยังไงอ่ะ ผมนึกว่าหลวงปู่ดูลไปธุดงค์องค์เดียวผมก็ไปองค์เดียวเลยแหละ โอ้ตายหลวงปู่มั่นไปทั้งหลายคน หลวงปู่ไปกี่องค์โอ้ยผมไปมีผ้าขาวไปด้วย 2-3 องค์ อันนี้องค์เดียวเลยเหรอก็องค์เดียวเลยแล้ว โอ้สู้แหลกเลยยังไงไม่ถอยเนี่ยเป็นเงี้ย ดังนั้นจิตตรงนี้มันตัวช่วยโยมทำจิตให้อยู่ตรงนี้ มันดีมาก ดังนั้นวันนี้ถึงวันนี้ก็คุยธรรมะให้โยมเข้าใจ ธรรมะทำไม่ยาก โยมทำท่าไหนก็ได้ ถ้าเกิดจิตไม่สงบเอาน้ำเย็นเลยแก้วหนึ่งมากินไปเลย ดูน้ำมันอยู่ตรงไหนนึกตรงนั้นพุทโธตรงนั้นก็ได้ สักพักหนึ่งเท่านั้นโยม ข้างนอกลืมหมดเลยเพราะถ้าจำข้างในแล้วข้างนอกก็ลืมหมดนะ นี่วิธีการปฏิบัติ การปฏิบัติอาตมามีองค์เดียวที่อาตมาบอกไม่ยากง่ายนิดเดียว อาตมาใช้เวลา30นาทีประมาณ15นาที ที่อยู่ปัจจุบันนี้แค่15นาทีนั่นเอง แต่จิตมันก็อยู่ของมันอยู่นะ หรือคุณสุริทัศน์จะถวายอาตมาหมื่นล้านอาตมาก็ไม่มีความยินดีหรอก นอกจากเอาไปซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายนั่นแหละ เหมือนหลวงพ่อวิริยัง ถวายมาท่านซื้อเห็นไม่สร้างตึกสร้างอาคารบ้านช่อง แต่ถ้าจะให้ไปยินดีกับตรงนี้ไม่ได้ฮะเพราะเรายินดีกับธรรมไปแล้ว เพราะธรรมะมันเป็นชีวิตของเรา เป็นชีวิตเลยจิตของเราเป็นธรรมธรรมคือชีวิตเรา ไม่มีอย่างอื่นจะไม่แย่งเลยนะไม่มีกิ๊กนะ ไม่ยอมรับไม่มีกิ๊กกันแล้วกันเพราะจดทะเบียนสมรสแล้ว แต่โยมมีกิ๊กนะ นั่งภาวนาไปหากิ๊กเรื่อย นั่งอยู่กับวัดแท้ๆไม่เกรงใจหลวงพ่อเลย ยังอุตส่าห์นั่งไปหากิ๊กนอกวัดน่ะ มันไปทำไมวะ คราวหลังต้องตีมันนะ ก็ต้องเกรงใจหลวงพ่อบางที หรือถ้าทนไม่ได้ก็โทรบอกหลวงพ่อหลวงพ่อฉันจะ ไปหากิ๊กข้างนอกแล้วนะ กิ๊กคืออะไรเราจิตคิดไปข้างนอก ไปว่าไม่ว่างานใดการใดแล้วแต่ให้หยุดก่อนอย่าเพิ่ง บูชาหลวงปู่ก่อน บูชาหลวงปู่ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนคืนนี้ต้องจิตจะให้ออกนอกเป็นขาด ให้อยู่กับหลวงปู่ให้ได้ ถ้าอยู่หลวงปู่ไม่ได้กินน้ำเย็นหลวงพ่อเยือนไปเลยซัด2 แก้ว3 แก้วก็ได้มันเต็มท้องสมน้ำหน้าไม่ต้องไปไหนหรอก ใช่ไหมท่านอยู่ ท่านจิตตรงนี้สำคัญมากการปฏิบัติไม่ยาก ต้องให้มีสติตัวเดียวนั่นแหละ ถ้าขาดสติไม่ได้นั่นนะ อย่าเอาสติ อย่าเอากิ๊ก นะอย่าใช้สติไปหากิ๊กกันแล้วกัน นะไม่ได้นะ มีชั้นสมัยแล้วถ้างั้นจิตอยู่ตรงนี้มันอาตมาตั้งชื่อว่าถ้าจิตลงไปตรงนี้ว่าเป็นออฟฟิศจิต หลวงปู่ดูลท่านพูดเลยท่านพูดบอกอาตมาว่ากิเลสไม่ต้องไปตัดหรอก แค่ไม่ใช้มันก็ไม่มีผลแล้ว ใช่ว่ะ อันนี้เสือกไปใช้กิเลส แล้วไปตัดมันเมื่อไหร่จะจบวะ หลวงปู่ดูลบอกไม่ต้อง เราใช้สติแบบไม่ต้องใช้กิเลส ใช้สติแบบไม่โกรธ ไม่โลภไม่หลงและกิเลสไหนมันจะอยู่กิเลสไม่มีอยู่ความโลภความโกรธความหลงกันนั่นเอง ขยายวงกว้างขึ้นไปโอ้ลูกหลานเยอะแหละ แต่หลวงปู่ท่านพูด ไม่กี่คำท่านบอกไม่ต้อง ท่านพูดบอกอาตมา พออาตมาจับเส้นหลวงปู่นี่ป้อนข้าวหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลก็หมดตรงหน้าอาตมาอาตมาก็ถามหลวงปู่หลวงปู่ไปนิพพานได้ไหม นี่ก่อนหลวงปู่จะมรณภาพนะอาตมาถามนะ จนหมดลมต่อหน้าอาตมาบอกหลวงปู่ท่านบอกจิตท่านไม่มีอารมณ์ จิตท่านไม่มีที่ตั้ง ที่แท้จิตท่านไปอยู่ในสุญญตา คือความว่าง ถ้ามีอารมณ์ก็ต้องมีเกิดมีที่ตั้งก็ต้องมีที่เกิด แต่ถ้าอยู่ในความว่างมันไม่เกิด นี่ถามหลวงปู่แล้วนะอย่าธรรมดาอันนี้คือมาบอกโยม แต่ที่อาตมาพูดเขาไม่เขียนไว้เด้ เพราะคนเขียนไม่ได้ถามคนถามไม่ได้เขียนเนี่ย นะไม่เป็นอย่างนี้ ทางนั้นพระสงฆ์ที่บวชมาเนี่ยสำคัญ เป็นพระไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ผมซึ้งนะบวชเป็นพระนะมีความหมายมากจริงๆเลยนะ นี่ถ้าไม่บวชเป็นพระโอกาสจะเจอธรรมะตรงนี้เจอยากไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเจอ นะ ดังนั้นบวชเป็นพระ ท่านต้องอุทิศสติท่านให้เป็นสรณะ เอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ บางคนเล่นเอาบุหรี่เป็นสรณะ เอากาแฟมาเป็นสรณะป่าโถตาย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 ไม่ได้ มาบวชให้เป็นพระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าเป็นสรณะคิดถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวจะสูบบุหรี่ไม่ได้ เพราะเราเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแล้วผมไม่นะ บุหรี่ผมไม่สูบกาแฟผมฉันได้แต่ผมไม่เห็นติดดอก พอตอนมีก็ฉัน อะไรจะมาเก่งกับผมไม่ได้ เราต้องให้พระพุทธเจ้าเก่งกว่าทุกๆอย่าง พระพุทธเจ้าเป็นคนเป็นเอกที่สุดในโลก เราต้องเอาผู้เป็นเอก มาเป็นสรณะของเราเราก็ต้องเป็นทาสของท่าน ให้ได้ งั้นนี่ที่ไหนได้โอ้ยบวชมาเป็นพระเสร็จแล้วเอาอะไรมาเป็นสรณะก็ไม่รู้ เรื่องวุ่นวายไปหมดเลยบางองค์ไปสักลายเต็มตัวเลย โอ้ย สักลายมันทนน้ำร้อนไม่ได้หรอกครับ เอาน้ำร้อนลวกมันก็ตลอกปอกเปิกหมดแล้วครับ นั่นแหละต้องพยายามทำจิตเด่งให้ได้ นะนี่คือการปฏิบัติวิธีต้องเข้มแข็งนะอ่อนแอไม่ได้ผมเข้มแข็งดิ นะไม่ต้องมีคนสอนมากครูบาอาจารย์ไม่ต้องสอนเยอะสอนคำเดียวพอแล้ว ถ้าสอนถึงสองคำนี่แย่มาก อาตมาอยู่หลวงตามหาบัวท่านไม่เคยสอนดอกท่านเห็นอะไรก็ท่านเลือกเอา ท่านเลือกเอา มีครั้งหนึ่งไปทำข้อวัดปฏิบัติท่านดำมากเหมือนนิโกร ท่านจะออกไปบิณฑบาตท่านก็ดูเราอยู่ในห้องท่านท่านมองไม่เห็น ใส่กุญแจไปบิณฑบาตเฉย เราก็อยู่ในห้องนะออกไม่ได้ผมเหล็กดัด ท่านก็ไปถามว่าท่านเยือนไม่มาเหรอผู้เพื่อนบอกไม่เห็นเลยเอ้าไม่เห็นได้ไงทำข้อวัดดูอยู่เนี่ย ที่แท้ท่านนึกเอ๊ะมันอยู่ในห้องเราเปล่าวะ ฉันเสร็จแล้ว มาไขกุญแจออก โอ้ข่าวหลังจะบอกออกที่ออกที่จะปิดประตูแล้วสีดำเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานิโยมนะ ช่วยได้เยอะขนาดหลวงตายังมองไม่เห็นเลย ขังไว้เลยอาตมาก็ได้ท่ามอง หลวงตาไม่ได้รักใครเท่าอาตมา มีอาตมาองค์เดียวหลวงตารักที่สุดเพราะถึงขังไว้ในห้อง ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าไม่รักขังไว้ทำไม องค์อื่นไม่ได้ขังไว้เลยเพราะหลวงตาเห็นเพราะเขาขาว เพราะอาตมานี่ดำ ไปอยู่บ้านตาเขาเรียกดากี้ แต่ก็ดี ฟันขาวจั๊วเลยไปที่ไหนแล้วก็ส่วนมาก รักษาหลวงปู่ดูลอยู่ที่จุฬาหลวงพ่อโพ นันทะปัญญาพรท่านบอกว่าเมื่อคืนยุงถามหา ถามมาถามผม ว่าท่านเยือนนอนที่ไหน ไป ยุงกรุงเทพถามหาหลวงตาเยือน มันรุนแรงถึงขนาดนั้นเลยนะ ถ้างั้นเราต้อง จิตตัวเดียวนะ ดำไม่สำคัญ อย่าให้จิตมันดำด้วยก็พอแล้ว จิตดวงเดียวเอาพระพุทธเจ้าเป็นสนะได้ อย่าเอาอย่างอื่นมาเป็นสนะเป็นขาดจะปลอดภัยถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ผมโดนมาแล้วโดนยิง15 นัดจนรถโรงพยาบาลมารับศพไม่ตาย เพราะคนยิงยิงคนเดียว ไม่บอก เขาบอกน่าจะเข้า บอกจะเข้าแล้วมันจะรับใครไปวะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือความปลอดภัยธรรมะ ธรรมะช่วยเราได้ผมมั่นใจ จะตายเพราะวันปฏิบัติธรรมก็ช่างหัวมันที ใช่ไหม ขณะโดนกระเบนยิงปืนใหญ่ใส่ตอนรบกันผ่านมาเนี่ย ทหารบอกหลวงพ่อเยือนก็เก่งกันนะนึกว่าแกหลบไม่เป็น หลบไม่เป็นไงลูกกระสุนปืนใหญ่ โอ้โหจีวรมองไม่เห็นเลยมีแต่ขี้ฝุ่นแม่ ก็ด้องเลยนะ มันตกนะตัวเองก็ด้องเลยนะ หัวใจเกือบหัวใจจะอกจะแตกเลยอ่ะ มันก็วิ่งเหมือนกันพระวิ่งได้อ่ะ เรื่องอะไร <laughs> วิ่งเข้ารูบางองค์นี่เสือกไม่วิ่ง เราวิ่งได้ตรงไหนวิ่งได้ก็วิ่งตรงไหนไม่วิ่งก็ไม่ต้องวิ่ง ต้องทันสมัยหน่อยดิใช่ไหม ลักษณะเนี่ย ดังนั้นวันนี้ก็เลย มาคุยธรรมะให้ญาติโยมฟังวิธีการปฏิบัติอย่างเดียวอาตมาปรารถนาให้ญาติโยมทุกๆคนนะ ตั้งจิตอุทิศถวายปากหลวงปู่ พรุ่งนี้วันเกิดหลวงปู่ถวายเลย คุณสริทัศน์เป็นประธาน ไปกล่าววาจาถวายปากหลวงปู่ ต่อไปจะนึกแต่อิติปิโสปะกวาขนาดตามน้ำพริกนะตามไปอิติปิโสปะกวาอรหังสัมมาสัมพุทโธโยมเอ้ยลูกหลานจะพอใจมากเลย เพราะยายไม่ได้ด่าแล้ว เพราะอิติปิโสหลวงปู่ใช่ไหมรับรองเลยเป็นมงคลเลย ถวายพาก็ถวายปากขอขมาโทษถวายปากหลวงปู่ ปากจังไรทั้งหลายเกิดขึ้นต่อไปจะไม่ให้มันเกิดแล้ว เพราะหลวงปู่อุตส่าห์ช่วยเรา ชุบพวกเรามาขนาดนี้แล้ว เราก็ควรจะถวายท่านไป อาตมาถวายแก่พระพุทธเจ้าไปแล้ว ร่างกายอาตมาก็ให้ในหลวงกับพระราชินีไป เพราะยังไงอาตมาก็ตายอยู่ในพื้นแผ่นดินท่าน ดังนั้นพื้นที่ของอาตมาจะมากกว่าเพื่อนประมาณ10,000 กว่าไร่ ในหลวงโปรดเกล้าไปแล้วอาตมาก็ทำกำแพงรอบ ประมาณ25 กิโลถวายในหลวงไปแล้ว เรียบร้อย อย่างน้อยความกตัญญูก่อต่อพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องแสดงออกให้ชัดเจน ลงมือทำ ถึงจะมีความคำว่ากตัญญู ตอบสนองบุญคุณของท่านจงรักภักดีต่อท่านเป็นงั้น ต้องเอาลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นการเทศธรรมะวันนี้ ก็สมควรแก่เวลา แต่วันนี้อาตมาเอง